ติงอี้ฉีหยีสู่ชินจูงมือโชว์หวานในงาน Tencent ด้านหวังเฮ่อตี้ถูกล้อหึงหวงแฟนเก่า โดยทางติงอี้ชีกับทางหยีสู่ชินนะผมคู่จิ้นจากซีรีส์เรื่องดารารักนิรันดร์ทั้งคู่นั้นได้ร่วมงาน Tencent ด้วยกันเพราะก็โชว์ความหวานแบบไม่มีกั๊กเลยทีเดียว โดยทางติงอี้ชีนะครับผมได้ขึ้นเวทีถึง สอง ครั้งเพื่อรับส่งหยีสู่ชินลงจากเวที ซึ่งหยีสู่ชินนะผมก็กลายเป็นดาวเด่นของงานในขณะเดียวกัน โดยทางหวังเฮ่อตี้นะผมอดีตคู่จิ้นของทางหยีสู่ชินในเรื่องขอรักของข้านั้นแถมยังมีข่าวลือว่าทั้งคู่นั้นแอบรักกันนอกจออีกด้วย ก็กลายเป็นจุดสนใจด้วยสีหน้าที่ไม่สู้ดีของเขาในระหว่างนั่งชมงาน ในช่วงที่ติงอี้ชีนะครับผมได้ขึ้นเวทีเพื่อช่วยหยีสู่ชินนั้นลงบันได แฟนคลับดารารักนิรันดร์นั้นต่างส่งเสียงเชียร์อย่างสนั่นและทางหวังเฮ่อตี้ครับผมกลับหน้านิ่งเฉยจนได้ถูกชาวเน็ตนั้นแซวว่าหึงหวงแฟนเก่า แม้ในงานเขานั้นจะปรากฏตัวพร้อมกับทางเถียนซีเหวยเพื่อโปรโมทวิถียุทธคนขยามแห่งต้าเฟิงแต่เขานั้นกลับถูกสังเกตว่าเขานั้นไม่ค่อยอินกับโมเมนต์คู่จิ้นเท่าไหร่แถมยังแสดงท่าทีอึดอัดเมื่อถูกเถียนซีเหวยนั้นกอดด้วย ที่น่าสนใจก็คือในช่วงเดินพรมแดงนั้นทางหวังเฮ่อตี้นั้นโดนจับได้ว่าเขานั้นพูดกับทีมงานหลังเวทีว่าคิวถัดไปนั้นก็คือหยีสู่ชินใช่ไหม ยิ่งทำให้ชาวเน็ตนะผมยิ่งพูดถึงความแตกต่างในท่าทีของทางหวังเฮ่อตี้ที่มีต่อหยีสู่ชินและเถียนซีเหวยโดยเฉพาะเมื่อเห็นสีหน้าของเขาตอนที่ทางติ้งอี้ชีนั้นขึ้นไปบนเวทีไปรับหยีสู่ชิน โดยงานนี้นะผมได้มีไฮไลท์นั้นหลากหลาย โดยเฉพาะทางหยีสู่ชินนะผมที่ร้อนแรงในงานกลายเป็นดาวเด่นที่ได้ถูกพูดถึงมากที่สุด ด้วยความเชื่อของทางติ้งอี้ชีส่วนอันดับสองนะครับผมที่ได้พูดถึงกันนั่นก็คือทางเมิ่งจื่ออี้ที่ได้โด่งดังจากซีรีส์จิวฉงจื่อและอันดับสามก็คือทางเจ้าลี่อิงที่ได้ปรากฏตัวพบกับทางลินเกิงซินและทางอดีตสามีอย่างทางเฟิงเซาเฟิงที่ทำให้บรรยากาศนั้นดูคึกคักดังนั้นในงาน Tencent All Star Night ปี สองพันยี่สิบสี่ นั้นจึงเต็มไปด้วยบรรยากาศที่ร้อนแรงของดาราดัง และยิ่งกลายเป็นเวทีที่แสดงดราม่าความสัมพันธ์ให้ชาวเน็ตนั้นพูดถึงกันอย่างต่อเนื่อง